ที่อุดรธานีวันนี้นะครับ อากาศเย็นเราเตรียมพร้อมออกเดินทางสู่ เส้นทางสามภูครับ
ทันการพอดี เวลาเราเกิดอยากจะเอ้ย เราเดือดร้อนว่ะเดือดร้อนเงินทองเดือดร้อนคน
สถานที่ต่างๆท่านผู้รับสังฆทานนี่นะฮะทีนี้ก็เลยว่าในส่วนของซองเกี่ยวกับ ทางด้านเครื่องนุ่งห่มเพราะนั้นใครอยากจะทำบุญเพิ่มก็ใส่ในซองแต่ละซองสี่ซองนี้ได้ไอ้ตุ้ยนะฮะก็นอกจากนี้ยังไม่มีอะไรไหม ไม่มีใครอยาก ไม่มีนะฮะ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจ
ครับครบทุกคนนะครับตอนนี้
มันเบี้ยวเพราะงานมันเยอะหรือว่ามัน
มาด้านในพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระมหาเจดีย์วัดป่าบ้านค้อ ทางนู้นครับ
ตอนแรกอยู่ในดี ทางอะไรพี่ยศ
มาถึงที่บริเวณหอนางอุสาด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้ชุดแรก มารับแดด ยามเช้าชุดแรกเลยครับ
วิชัยนะครับ ขอต้อนรับคณะเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ด้วยความยินดียิ่งนะครับณสถานที่แห่งนี้ครับ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทตั้งอยู่ที่โขดหินทรายธรรมชาติสองก้อนซ้อนกัน รูปร่างคล้ายดอกเห็ดสูงจากการสกัดให้เป็นห้องขนาดเล็ก และนำหินทรายมาก่อเป็นผนังกั้นเอาไว้กันตกนะครับ
ก็ที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ 2
โบราณก็ได้นะฮะยกตัวอย่างเหมือนกับประเทศไหนก็ไปดาวอังคารไปก่อนก็ปักสัญลักษณ์เอาไว้ล่างเอาไว้ ไม่บอกว่าเป็นช้างเพศผู้หรือเพศเมียนะฮะท่าน ชอบถ่ายรูป
คิดมา
ข้างด้านข้างก็ได้นะฮะแต่หลักฐานดังกล่าวเราไม่เจอนะฮะไป มีสองแถวนะครับมีแถวบนแล้วก็แถวล่าง แถวบนข้างในซุ้ม อีกสองซุ้มนะฮะ
น่าจะฝั่งทางนู้น แล้วก็เห็นหนองนาเกลือ อันนี้เมื่อก่อนชื่อหนองนาเกลือ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อหนองประจักษ์ เป็นไม้อาคาร สมัยโบราณหน่อย
พิพิธภัณฑ์ แหนมเนืองไหบ้านเชียงนี่ต้องแบบมีกฎเราต้องระวังนิด
สองนิดสองหน่อยสาม มาที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับ ภาพสวยงามครับตอนนี้